ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งอสูรยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ โดยความเชื่อแล้วเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูรยักษ์ รวมถึงภูตผีปีศาจ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ทรงประทับอยู่ทางทิศเหนือตามตำนานทางพระพุทธศาสนา หากพูดถึงท้าวเวสสุวรรณแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเติบโตมาพร้อมกับความทรงจำเกี่ยวกับท่านในวัยเด็ก เนื่องจากตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว คนไทยเรานิยมนำผ้ายันรูปปักยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณ รวมถึงสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้มารังควานเด็ก ซึ่งยักษ์ในรูปนั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณ ในวันนี้เราจะขอนำเสนอตำนานความเชื่อเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับเคล็ดลับการบูชาให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งอสูรยักษ์ รวมถึงภูตผีปีศาจ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ทรงประทับอยู่ทางทิศเหนือ ตามตำนานทางพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่าในอดีตชาติท่านเคยเป็นพราหมณ์ที่ใจบุญ ท่านเปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย และมักจะบริจาคเงินทองให้แก่ผู้ยากไร้ ด้วยบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญมา พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี และเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ดังนั้นผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชาท่าน และยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เชื่อกันว่า ท่านเคยเป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์มีพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร จนบรรลุเป็นพระโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ในขณะที่บางตำราก็ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ อย่างไรก็ตามนะคะ ใครจะเชื่อตำนานไหนก็สุดแล้วแต่กันเนาะ สิ่งสำคัญก็คือ ผู้คนให้ความเคารพศรัทธาและนับถือท่านเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั่นเอง ดังนั้นในปัจจุบันนี้เราจึงมักเห็นผู้คนนิยมกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณกัน รวมถึงพกรูปของท่านติดตัวเอาไว้เพื่อกราบไหว้บูชาหรือขอพรกันด้วย ในทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยให้รอดพ้นจากพยันอันตรายนั่นเอง ท้าวเวสสุวรรณในภาษาพราหมณ์เรียกท้าวกุเวรในพระพุทธศาสนาเรียกท้าวไพศพเป็นเจ้าแห่งอสูรภูตผีปีศาจทรงอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพมากเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลประจำทิศทั้งสี่ทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรท้าวไพศพมีอสูรรากสดภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ทิศใต้มีพระยมมีท้าววิรุฬหกมีกุมพันเป็นบริวาร ทิศตะวันออกมีพระอินทร์หรือท้าวทัตตรสมีคนทันเป็นบริวาร ทิศตะวันตกมีพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์มีนาคครุฑเทวดาเป็นบริวาร เคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความสำเร็จสมหวัง ขอแนะนำนะคะให้จุดธูป9ดอกและถวายดอกกุหลาบ9ดอกก่อนสวดให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงคุณพระบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนอื่นตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตามด้วย อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต เวสะพุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นอกจากท้าวเวสสุวรรณจะช่วยปัดเป่าวิญญาณร้ายสิ่งชั่วร้ายรวมถึงสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแล้วท่านยังช่วยบันดาลโชคลาภดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมามีอำนาจวาสนาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญในลาภยศและนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวผู้บูชาด้วย หากสวดบูชาเป็นประจำชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลมีโชคลาภตลอดแต่สิ่งสำคัญก็คือการคิดดีทำดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นและหมั่นรักษาศีลหรืออยู่ในศีลอยู่ในธรรมรับรองว่าชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนค่ะ ขอแนะนำเพิ่มเติม หากมีปัญหาเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ สามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณได้เองที่บ้าน ถ้ามีผ้ายันหรือองค์ลอย ด้วยการอาบน้ำ แต่งกายให้สะอาดสุภาพ สมทานศีลห้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุง ชินบัญชร จุดธูป9ดอก พวงมาลัยดาวเรือง หรือดอกกุหลาบ1พวง ตั้งนะโม3จบ สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ9จบ บนบานเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด ในนั้นมีรองเท้าพระ1คู่ อาสนะสงฆ์1ผืน พระพุทธรูป1องค์ เข็มกับด้าย1ชุด บนเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด ชำระหนี้สงฆ์100 บาท หรือถวายพระพุทธรูป9นิ้ว บนเรื่องความรัก ครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบสีแดง บูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ถือศีล8ในวันที่เราเกิด และวันพระ บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ จะ7ตำนาน หรือ12ตำนานยิ่งดี ถวายวัดไหนก็ได้ ทำบุญปล่อยปลา บนเรื่องการเรียน ให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม ค่าเล่าเรียนสงฆ์ สามเณร ในวัดที่มีเรียนพระปริยัติธรรม บนเรื่องสอบบรรจุเข้าทำงาน เลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้ถวายสังฆทาน1ชุด เก้าอี้1ตัว ร่ม1คัน จากนั้นนะคะ ก็ให้กรวดน้ำ อุทิศกุศล ถวายท้าวเวสสุวรรณ และบริวาร รับรองว่าไม่เกิน3เดือนจะเห็นผลทันตา